สวัสดีครับ เอ่อ ผมมาในฐานะอะไรครับเนี่ย <laughs> จริงครับ สวัสดีแฟนคลับของพี่ๆด้วยนะครับพี่ พี่ไบร์ทนะครับแล้วก็พี่ณรงค์ทิพย์ ผมเป็นคนตลกแต่เวลาผมเจอสถานการณ์แบบนี้ผมเขิน ผมไม่ได้ขอบคุณมากเลยนะครับ สู้ๆนะครับก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะ แล้วเวลาที่เราวิ่งตามคนอื่นแล้วมันจะเหนื่อยนะ <laughs> อะไรของกูเนี่ย
ฟินไหมฟินไหม หลักฐานเป็นกระบุงมัดตัวไม่รอด ซึ่งซึ่งนี่ก็ไม่รอด